อินต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวงานเทศกาลหุ่นโคมไฟของเรานั่นเองครับ
ใช่ค่ะนะคะในเมื่อสื่อมวลชนของเรา เก็บภาพเรียบร้อย เราก็จะขออนุญาตนำพาเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะคะที่จะให้เกียรติ กดปุ่มเปิดแท่นนะคะสัญลักษณ์เทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ แปด ของเราประจำปีนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งในปีนี้เราเดินทางมาจนถึงปีที่ แปด ถือว่าเป็น พี่ใหญ่อีกหนึ่งปีนะฮะสำหรับเทศกาลของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วย
ใช่แล้วค่ะในเมื่อนะคะท่านประธานและแขกผู้ใหญ่ของเราด้านล่างพร้อมสื่อมวลชนด้านล่างพร้อมเราจะร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเพื่อที่เราจะมาร่วมกันสร้างตำนานนะคะภาพแห่งความทรงจำนะคะกับพิธีเปิดงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ แปด ในครั้งนี้ถ้าพร้อมเราขออนุญาตนับถอยหลังค่ะ Four, three, two, one. และขอเสียงปรบมือดังๆค่ะและนี่คือพิธีเปิดงานหุ่นโคมไฟร้อยดวงใจถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ แปด อย่างเป็นทางการค่ะ
สำหรับเทศกาลหุ่นโคมไฟครั้งที่ แปด นะครับนำทีมโดยหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับผมภายใต้ชื่อ Spirit of Nature and Island of Youth อุทยานวิจิตรธรรมชาติดานดาดความฝันแห่งวัยเยาว์
ใช่แล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับทุกๆท่านนั่งบนเวทีเลยได้ไปร่วมรับชมนะคะกับโดรนที่เป็นไฮไลท์ของการจัดงานประจำปีนี้
ครับผม
นะคะ